ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู นะ นาข้าวนะครับ นะครับเริ่มออกรวงกันแล้วนะครับ ต้นสูงทีเดียวนะครับ ยอด ข้าวนี่ สูงเท่าตัวผมเลยนะครับ ผมก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ เริ่มออกประมาณ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราเดินมาตามถนนนะครับ ปีนี้ผลผลิตนะครับ ก็น่าจะ ได้เยอะพอสมควรนะครับ ต้นมะละกอที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็จะเป็น ต้นแก้วมังกรนะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีหน้าก็น่าจะได้ ออกดอกออกผลแล้วนะครับ แก้วมังกร พันธุ์ ขาวเวียดนามนะครับ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ต้นกล้วยนะครับ เอามาจากภักดีชุมพลนะครับ สองต้นนะครับ ตอนนี้ ออกเครือแล้วนะครับ ใกล้จะได้กินแล้วนะครับ อ่ายังมีลูกอยู่นะครับ ตอนนี้ แก้วมังกรนะครับ น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของ ฤดูกาลของ แก้วมังกรแล้วนะครับ